สวัสดีครับผม Raipaday เกษตรกรสี่ขาครับ ครับสวัสดีวันอาทิตย์ที่ห้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับวันนี้ก็พามาดูทุเรียนนะครับเริ่มแก่แล้วนะครับ พอดีว่าจะตัดช่วงต้นเดือนแต่ว่า ฝนตกบ่อยนะครับผม ก็เลยคิดว่ายังไม่แก่พอนะครับก็เลยอยากให้แก่มากกว่าเดิมหน่อยนะครับ นี่ครับ วันนี้จะพาดูทีละต้นนะครับผม ทำคลิปสั้นๆทีละต้น นี่ครับอ๋อมีเพี้ยด้วยนะครับผมไม่ค่อยได้พ่นยา นี่ครับ ต้นนี้ที่อยู่ติดบ้านนะครับผมหลังบ้าน มีสองลูกนะครับสองลูกนี้ต้นนี้ นี่ครับผม สำหรับต้นนี้ก็มีสองลูกเดี๋ยววันนี้จะพยายามเก็บ เก็บลูกทุกต้นนะครับผมทำเป็นคลิปทุกต้นเลย นะครับ ใบก็ เขียวดีนะครับนี่ครับ ต้นสำหรับต้นนี้นะครับ ใบก็ประมาณนี้ นี่ครับดูใกล้ๆนะครับ คาดว่าน่าจะอาทิตย์นี้น่าจะได้ตัดนะครับผม ครับก็สำหรับต้นนี้นะครับให้ชมเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปทีละต้นให้ชมกันเดี๋ยวผมพาไปดูต้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวต้นนี้ก็จะอัพให้ชมกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณที่ติดตาม ส่วนท่านที่มาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ